ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของคุณลบแดด วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกม Stardew Valley กันนะฮะ ซึ่งคอนเทนต์ในครั้งนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนไปตกปลากันนะว่าเราจะใช้เวลากี่วันในการตกปลาเพื่อให้เวลตันนะฮะ โดยเริ่มต้นมาวันที่1นะครับ เราก็ได้ทำการวิ่งลงมาที่ทะเลแล้วก็มาหาวิลลี่นะ ซึ่งเขานั้นไม่อยู่บ้านนะครับ เราก็จะได้ทำการกลับบ้านไปนอนทันทีเลยนะ พอเข้าสู่วันที่2นะครับ เขาก็ได้ส่งจดหมายมาหาเรานะ เพื่อบอกให้เรานั้นได้ไปหาเขาที่ทะเลเหมือนเดิมนะครับ ที่บ้านของเขานั่นแหละ เราก็ได้ทำการวิ่งไปที่ทะเลเพื่อรับเบ็ดเลยนะ ก็จะมี cutscene ขึ้นมานะ พอเราได้เบ็ดมาแล้วนะทุกคน ผมก็ไม่อยากจะวิ่งไปไหนไกลนะ ก็เลยตกแม่งที่ตรงนี้เลยนะครับ จริงๆแล้วนะ ผมไม่ค่อยชอบตกปลาที่ทะเลนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าปลามันค่อนข้างที่จะราคาถูกมาก แล้วปลาก็ได้ทำการกินเหยื่อนะครับ นี่คือปลาตัวแรกของเรา ซึ่งดูคันเบ็ดหรือรอกอะไรก็เลเวลกากๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ทรมานมากเลยนะครับปึ๊บ โอ้โห ยากเย็นจริงๆ แล้วตัวแรกก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อย ณ ช่วงเวลาตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นเวลา 7:30 นะ เราก็จะตกที่นี่ไปรัวๆเลยนะครับ จนถึงเย็นเลยแหละ และอุปสรรคแรกของผมก็ได้เกิดขึ้นนะครับ หลังจากตกปลาตัวนี้ได้ก็คือกระเป๋าเต็มจ้า นี่คือความลำบากแรกที่เราต้องเจอนะครับ ซึ่งเราต้องเก็บตังค์และซื้อกระเป๋าให้ได้โดยเร็วที่สุด ผมได้ทำการนำปลาทั้งหมดที่ได้มานะครับ ไปขายให้กับวิลลี่ แล้วก็รู้สึกว่าราคามันจะดีกว่าการขายโยนลงไปในตู้นะ ก็จะทำการตกปลานะครับ แล้วก็ขายปลาวนลูปไปแบบนี้เรื่อยๆนะ และเมื่อถึงเวลา 5 โมงนะครับ ทางวิลลี่เขาก็จะปิดร้านแล้วก็มานั่งตกปลาข้างๆเราแบบนี้นะฮะ และผมก็มีอะไรให้ทุกคนดูนะครับ ดูวิลลี่มันตกปลาเดี๋ยวมันถือเบ็ดแปลกๆเนาะ แล้วพอผมเพิ่มความเร็วคลิปนะครับ มันก็จะแปลกเข้าไปอีก เรียกง่ายๆนะครับว่าเราซอยไม่ทันพี่แกเลยนะ วันที่1ของการตกปลานะครับ หรือวันที่2ของเกมเนี่ย ผมได้ใช้เวลาในการตกปลาถึง3ทุ่มเลยนะทุกคน แล้วก็เรื่องพวกพลังงานเนี่ย ผมได้ทำการกินพวกปลากับสาหร่ายเข้าไปนะครับ จึงสามารถตกปลาได้นานขึ้นนะ ซึ่งนี้ก็ปลาเข้าวันที่3นะ แล้วเราก็เลเวลตกปลาขึ้นเป็น1เลเวลแล้วนะครับ ซึ่งผมต้องการตู้นะครับ หรือว่าหีบของเรานั้นมาทำเป็นที่เก็บของ จึงต้องทำการตัดต้นไม้ แล้วก็เก็บอุปกรณ์ทุกชิ้นเข้าไปในคลังของเรานะครับ ต่อมานะครับ ผมได้ลองทดสอบตกปลาดูที่ข้างๆบ้านเรานะ ซึ่งผมเลือกแมปทะเลมาใช่ไหม ผมก็คิดว่าจะได้ปลาดีๆนะ ที่ไหนได้มันได้แต่ขยะนะ ผมนี่ไม่รอช้านะครับ ได้วิ่งมาที่ทะเลทันที แล้วก็ได้ทำการตกปลาเหมือนเดิม ซึ่งผลประกอบการของวันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่าปลามันกินเหยื่อดีมาก ผมได้ทำการอ่อยเหยื่อไว้ด้วยความซิงของผมเอง <laughs> อย่างเช่นเคยครับ เมื่อพอได้ปลาเยอะพอสมควรแล้วผมก็จะทำการรีบขายทันทีเลยนะ แล้วก็ได้ทำการเติมสาหร่ายนะครับ เพื่อที่จะได้เติมพลังงานของเรานะ ถึงมันจะน้อยนิดก็ตาม เราก็ต้องกินมันนะฮะ และเหมือนทุกครั้งนะทุกคน พอถึงเวลาประมาณ3ทุ่มกว่าๆผมก็จะรีบวิ่งกลับบ้านทันทีเลยนะ วันที่2ของการตกปลานะครับ เราก็ได้เป็นเวล2ขึ้นเวล3โอ้โห2เวลเลย เหมือนเคยครับ ผมรีบวิ่งลงมาที่ทะเลเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่7โมงเช้าเลยนะ เพื่อทำการตกปลาและจะนำปลาทั้งหมดนะ ขายให้กับวิลลี่ หลังจากที่ขายปลาทั้งหมดที่เราได้มาแล้วนะ ผมก็ได้ทำการซื้อเบ็ดใหม่ด้วยแหละทุกคน ตอนนี้เราเหมือนเศรษฐีแล้วนะ เบ็ดใหม่ของเรานะครับ ก็สำแดงฤทธิ์ได้ดีมาก เพราะว่ามันใส่เหยื่อได้นะ แล้วมันก็ทำให้ปลากินเบ็ดของเราได้เร็วขึ้น ก็ได้ปลาไวขึ้นด้วยนะฮะ ผมนั้นนะครับได้ทำการนำปลาทั้งหมดไปขายให้กับวิลลี่นะ แล้วก็วิ่งมาทางบ้านป้าเพนนี เอ้ยป้ามานีนะครับ เพื่อมาเก็บพวก ต้นหอมนะเขาเรียกต้นหอมไหมอะแล้วจะเอาไปกินเลยครับทุกคน จากนั้นนะก็แวะตกปลาเล็กน้อยนะครับ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศสักนิด เพราะว่าคนเล่นเบื่อมากนะครับ ตกที่ทะเลอย่างเดียว เราอยู่ที่นี่กันยาวๆถึง3ทุ่มเหมือนเคยนะครับ เพราะว่ามีเสบียงด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วจากนั้นก็วิ่งกลับบ้านเหมือนเดิม แล้วเวลก็อัพนะครับ ตอนนี้เราจะไม่สนเวลอื่นนะครับ เวลประมงของเราก็ปาเข้าไปเวล4เป็นที่เรียบร้อย พอเข้าสู่วันที่5นะครับ ป้ามานีก็เอาน้องหมามาให้เราเลี้ยงด้วย แต่ว่าไม่มีเวลาเลี้ยงน้องหรอก เพราะว่าเราต้องไปตกปลาเนาะ และอย่างเช่นเคยครับ เราก็วิ่งลงมาที่ทะเลเหมือนเดิมนะ เพื่อทำการตกปลาที่จริงผมลงมาที่เนี่ย เพราะว่าเงินผมมีอยู่ประมาณ 1,900 ใช่ไหม ผมจะทำการตกปลาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขายปลาแล้วก็จะได้ทำการไปซื้อกระเป๋านะครับ เมื่อทำการตกไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงเวลาก็ปาเข้าไปทุ่มหนึ่งนะ ซึ่งตอนนี้เงินก็มีประมาณ 2,600 นะครับ ผมตัดสินใจแบบไม่คิดอะไรทันทีนะครับ วิ่งกลับบ้านแล้วก็ไปนอนเลยนะฮะ และเลเวลประมงของเราก็ขึ้นเป็นเลเวล5นะ ผมเลือกเพิ่มประสิทธิภาพไม่ใช่ เพิ่มราคาของปลานะครับ ให้เป็น 25% นะ พอถึงช่วงเวลา9โมงนะครับ ผมได้วิ่งไปที่ร้านปีแอร์เพื่อที่จะซื้อกระเป๋านะ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปที่บริเวณเหมืองนะครับ เราจะตกปลาที่นี่กันนะ แบบยาวๆกันไปเลย เวลาได้เดินไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง3โมง ซึ่งณเวลานี้พลังงานของผมก็เริ่มที่จะหมดตัวแล้ว ผมได้ทำการกินน้ำกับพวกสาหร่ายนะครับ และผลประกอบการของวันนี้นะครับ เราได้ปลาเยอะพอสมควรเลยนะ ซึ่งผมก็อยู่ที่นี่ยาวยัน5ทุ่มเลยนะ และเมื่อเข้านอนนะครับ ก็เกินคาดมาก เพราะว่าเลเวลประมงของเราปาเข้าไปเวล6แล้ว โอ้โห แบบวันละเวลอะทุกคน โคตรตึง พอเข้าสู่วันที่ 7 นะทุกคนผมได้ทะยานตรงไปที่ทะเลเลยนะ เพราะว่าต้องการจะนำปลาทั้งหมดที่ได้มาเนี่ยขายให้กับวิลลี่นะครับ แต่ก็ยังว่านะครับเราไปเร็วเกินไปก็ต้องมานั่งตกปลารอเช่นเคย เพื่อนๆลองเดาดูสิครับว่าจากเงิน 1,500 เนี่ยถ้าเราขายปลาทั้งชุดทั้งหมดนี้ไปนะครับเราจะได้เงินกลับมาเท่าไหร่ซึ่งก็เยอะพอสมควรเลยนะครึ่งหมื่นอะ หลังจากขายปลาครบนะครับผมได้ทำการเบิกเงินไปบางส่วนนะเพื่อซื้อเหยื่อนะครับให้มันเติมให้มันเต็มแล้วก็กลับมาตกปลาที่เดิมนะทุกคนเพราะว่าที่นี่ราคามันใช้ได้เลย เป้าหมายต่อไปของเรานะครับนั่นคือเบ็ดใหม่เบ็ดที่เป็นราคาประมาณ 7,500 นะเราต้องเก็บตังค์กันแบบยาวๆอีกสักพักเลยแหละ จากนั้นนะครับช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็รู้สึกว่าไม่ไหวแล้วต้องกลับบ้านนอนแล้วนะครับซึ่งตัวคนในเกมอะมัน 2 ทุ่มใช่ไหมแต่ตัวคนจริงๆประมาณตี 2แล้วมันโคตรจะง่วงอะทุกคนผมก็เลยต้องรีบกลับไป save นะครับแล้วก็หลับ แล้ววันที่ 8 นะครับผมได้มาที่เหมืองนะแล้วก็ตกปลาตั้งแต่ 7 โมงเช้านะครับยัน 4 ทุ่มแล้วก็กลับไปนอนเหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตดูที่ปลาผมนะครับนับดูดิ10 20 30 40 50 60 กว่าตัวนะครับโอ้โหแบบโคตรจะตึงแล้วผมก็แบบรู้สึกจะตายครับ <laughs> เล่นเกมแบบจะตายอ่ะ วันที่ 9 นะครับเราก็ได้ดิ่งตรงมาที่ทะเลนะครับเพื่อที่จะมาขายปลาให้กับวิลลี่นะทุกคนปลาเราจำนวนมันเยอะพอสมควรและไม่อยากโยนลงตู้นะฮะ ผมได้ตกปลาอยู่เรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ได้ไปขายให้วิลลี่นะครับแล้วว่าจะขายนะครับแต่ว่าอยากได้จำนวนปลาให้มันเยอะๆแล้วก็ขายแบบซื้อเบ็ดได้เลยทีเดียวนะฮะแต่ที่จริงมันก็ ซื้อได้แหละแต่ว่าเราไม่ขายไงเราอยากได้ปลาเยอะๆอะเนาะ ผมก็เลยทำการตกแบบมาราธอนเลยนะครับยาวๆยัน 2 ทุ่มแล้วก็กะว่าจะมาขายในวันพรุ่งนี้นะครับ และวันที่ 10 นะครับเลเวลประมงของเราตอนนี้ก็เป็นเลเวล 7 แล้วนะครับ ซึ่งเราสามารถซื้อเบ็ดใหม่ได้แล้วในราคาประมาณ 7,500 หลังจากที่ผมขายปลาทั้งหมดที่สะสมไว้นะครับก็ได้เงินมาประมาณหมื่นนิดๆเลยนะทุกคน และเราก็ได้จัดเบ็ดใหม่มานะครับพร้อมกับ option หลายๆอย่างเพิ่มมาเพียบเลยอย่างเช่นทุ่นนะฮะ พอตกปลาทะเลได้สักพักนะครับก็รู้สึกเบื่อในเปลี่ยนสถานที่บ้างนะเพราะว่ามัน จำเจซ้ำซากนะครับเบื่อโคตรๆเลย ไม่ทันไรนะครับก็ย้ายที่อีกแล้วนะ อย่างเช่นเคยครับผมรู้สึกง่วงมากๆแล้วนะผมก็เลยรีบกลับบ้านนะครับแล้วก็มานอนเลยนะนี่เป็นการนอนไวสุดๆหลังจากเริ่มเกมมาเลยนะ จากนั้นเริ่มวันใหม่เราก็ทำภารกิจเดิมนะครับในการตกปลาไปเรื่อยๆใช้ชีวิตแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะ ซึ่งเวลา6โมงนะครับ พลังงานของเราเนี่ยก็หมดแล้วเพราะว่าเบ็ดของเรามันดีเกินเดี๋ยวดึงเดี๋ยวดึงนะครับปลาเราก็เลยต้องรีบทำการนอนนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เอาตังค์ไปซื้ออาหารเพิ่มเติมนะ แล้วก็แน่นอนนะครับเลเวล8แล้ว แล้วก็เริ่มเข้าสู่วันที่12นะครับผมได้วิ่งมาที่บ้านของวิลลี่นะเพื่อทำการขายปลาทั้งหมดที่เราตกได้นะแล้วก็ทำการซื้ออาหารมาตุนเอาไว้นะครับ แล้วก็ตกปลาที่ทะเลนะครับจนพลังงานของเราหมดแล้วเราก็จะรีบกลับไปนอนเหมือนเคย และเมื่อเข้าสู่วันที่13นะครับตรงกลางเมืองเนี่ยดันจัดงานเทศกาลขึ้นนะเราเลยต้องอ้อมบ้านอ้อมโลกเลยนะครับเพื่อไปตกปลาต่อเพราะเราจะไม่สนเทศกาลเราจะเอาแค่เลเวลปลาเท่านั้น และผมจะบอกอีกหนึ่งกรณีนะครับที่ผมได้พบเจอมากับตัวเองเลยซึ่งแต่ก่อนผมเล่นเกมนี้คือเวลาโยนเบ็ดไปเนี่ยผมกดแค่เบาๆแล้วก็โยนลงไปเลยนะซึ่งมันจะได้ปลาที่เป็นเกรดต่ำมากทุกคนเป็นปลาเกรดธรรมดา ที่จริงเกมเนี้ยมันบังคับให้เราโยนไปไกลๆนะครับแล้วเราจะได้ปลาที่เป็นเกรดทองเกรดแบบสีม่วงอย่างเงี้ยถ้าใครเล่นก็โยนไกลๆแล้วกันนะจ๊ะ ซึ่งในวันที่13เนี่ยนะครับผมแบบว่ายังไงอะฟูของมันฟูนะของกินก็มีสาหร่ายก็เยอะมากๆนะครับเราก็เลยสามารถอยู่จนดึกได้แล้วก็วันนี้เราก็ได้อัพขึ้นเป็นเลเวล9นะ และวันที่14นะครับเราก็ได้ลงมาหาวิลลี่อย่างเช่นเคยเราก็เติมเสบียงอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะเราจะทำการตกมาราธอนอีกแบบยาวนาน นี่นะครับทุกคนดูปลาที่ผมตกได้นะครับ ผมจะพิสูจน์ให้ดูเลยนี่คือการโยนเบ็ดระยะสุดท้ายคือโยนเบ็ดเวลที่มันไกลที่สุดแล้วปลาผมเป็นสีม่วงกับทองทั้งหมดนะครับโอ้โหมันเป็นไปได้นะทุกคน เห็นไหมเนี่ยผมจะโยนแบบไกลมากๆนะครับจะเอาแบบนี้ตลอดทุกครั้งนะครับ และเมื่อมืดเราก็จะเข้ามานอนทันทีนะโดยผมนะครับเอาปลาทั้งหมดโยนเข้าตู้แล้วโดยเราไม่สนใจวิลลี่แล้วนะเพราะว่าเราต้องการแค่เวลอย่างเดียวแล้ว พอเข้าวันที่15เนี่ยเราก็ รู้แหละมันเป็นกลางเดือนแล้วนะทุกคนเราผ่านมาครึ่งทางของกลางเดือนแล้วแล้วเราก็ตกปลาแบบมาราธอนแบบตกปลาอย่างเดียวมันเป็นอะไรที่โคตรเบื่อ <laughs> คอนเทนต์แบบนี้อย่าไปทำอีกนะครับผมมันเบื่อมากๆเลยนะซึ่งดูดิผู้คนเกรดปลาที่ตกได้แบบที่ผมบอกนะครับ ทองกับม่วงซึ่งไอ้หลงมาตัวหนึ่งยังไม่จำไม่ได้ว่ามันหลงมาได้ยังไงนะ และนี่นะครับก็คือรายได้ของ 1 วันนะครับ 5,000 บาท โอ้โห สุดยอดจริงๆ หาเงินวันเดียวได้ 5,000 นะทุกคนดูดิ แต่เราก็ยังไม่เวล 10 นะครับ เราได้เดินทางมาสู่วันที่ 16 นะครับ ผมเลือกมาที่ทะเล เพราะว่าวันนี้มันฝนตกด้วยทุกคน ก็หวังว่าจะได้ปลาไหลสักตัว2ตัวอ่ะนะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่าปลาไหลมันตกต้องช่วงกลางคืนด้วยหรือเปล่านะ
ซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมืดอีกแล้วนะครับ ใช้เวลาแบบตกมาราธอนนานมาก แล้วนี่เวลา1 ทุ่มนะ แล้วเราก็ได้ปลาไหลแบบที่เราต้องการแล้ว จริงๆก็ได้เยอะแล้วแหละ ก็แค่ทำทรงแอเบลไปเท่านั้นแหละ ในคืนของวันที่ 16 เนี่ยเราก็ใช้เวลาอยู่กันยัน 4 ทุ่มครึ่งเลยนะครับ แล้วก็ทำการขายปลาทั้งหมดนี่แค่บางส่วนนะ เพราะว่าผมขายไปก่อนหน้านี้เพื่อทำการซื้ออาหารแล้วก็อะไรหลายๆอย่างไปนะครับ แล้ววันนี้เราก็ขึ้นเป็นเลเวล 10 จ้า
ซึ่งเราก็จะมาสรุป แบบสั้นๆให้ทุกคนฟังนะครับ ผมใช้เวลาทั้งหมด 16 วันนะ ในการทำให้การตกปลาเป็นเลเวล 10 ซึ่งอาจจะมีคนที่ทำได้เร็วกว่านี้เยอะนะครับ และนี่คือจำนวนปลาทั้งหมดที่เบ็ดของเราชักขึ้นมาได้นะครับ ก็มีทั้งหมด 677 ตัว แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วก็ไปเจอกันกับคอนเทนต์ต่อไป